สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kantinee Jhewae นะคะ ชื่อเล่นกันค่ะ Product Genius ศูนย์สยามนิสสันปัตตานี สองพัน สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับ Nissan Customer Promise นะคะ หรือคำมั่นสัญญาที่มีต่อแบรนด์นิสสันของเรานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ องค์ประกอบด้วยกันนะคะค่ะอย่างอย่างแรกนี่คือข้อหนึ่งนะคะเป็นการบริการอย่างโปร่งใสที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ก็คือเราจะใช้บริการด้วยความโปร่งใสโดยการประเมินราคาของอะไหล่ต่างๆ ในการเช็คระยะงานซ่อมประเมินค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการกับเรานะคะ และก็จะมีการขออนุมัติจากลูกค้าก่อนก่อนที่เราจะให้บริการในแต่ละครั้งและก็ทุกครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการกับเราค่ะ สำหรับข้อที่สองก็จะเป็นการสบายใจหมดห่วงเรื่องซ่อมนะคะ ก็ในส่วนนี้เขาจะเป็นเกี่ยวกับการรับประกันงานซ่อมนะคะ ก็จะมีการซ่อมของอะไหล่ค่ะ ก็จะเป็นบริการหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ หรือระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนค่ะ แล้วก็สำหรับข้อสามนะคะ ก็จะเป็นการไปต่อโดยไม่มีสะดุดแพลนอ่ะ อันนี้ก็คือว่าเราจะมีการบริการรถสำรองใช้ในระหว่างการซ่อมที่มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่ามากกว่า หนึ่ง วันนะคะ ในกรณีที่ว่าอะไหล่ของลูกค้าไม่มีที่ว่าลูกค้าต้องซ่อมในส่วนของอะไหล่ที่ว่าไม่มี ไม่มีสต็อกในศูนย์นะคะเราก็ต้องให้ลูกค้าค้างรถที่ศูนย์ไว้ก่อน โดยที่เราจะให้ลูกค้ามีบริการรถสำรองให้ใช้ด้วยเพื่อที่จะให้บริการซ่อมเสร็จสมบูรณ์นะคะ ค่ะส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นการบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในส่วนข้อนี้ก็จะมีการให้บริการในเรื่องของบริการรถสไลด์ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการน้ำมันปีละ สิบ ลิตร บริการ เมื่อในกรณีที่ว่าลูกค้าลืมกุญแจหรือว่าล็อกรถโดยอัตโนมัติ เราสามารถโทรบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ โดยที่เราก็จะไปหาลูกค้า แล้วก็ถามว่าลูกค้ากุญแจของอีกดอกหนึ่งอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็เราก็จะไปบริการให้กับลูกค้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ